ครับ
ลูกหวยน้องหน่อยลูก
ไม่ได้ค่ะแม่
เขาเป็นที่นี่เขาบนไว้
ไม่ได้เยอะค่ะแต่ว่าหาจับ
จับมือพี่ ช่วยน้องลูกน้องเป็นโรคหัวใจ เขาบนไว้ก็เลยดีขึ้นไง ก็หนูเป็นคนวิเศษอะลูกเทวดานางฟ้าเอ้ยลูกพูดแล้วจะร้องไห้ น้องหน่อยไปไหนนี่อยู่ในรถอ่ะ
อ่า
ให้เจอนอนเขาจะบอกไปเลย
พูดนะ
นั่นแหละลูก
น่ารักมากเลย
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกคนก็ต่างมีความคิดอะไรที่น่าจะเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่เราจะมาพูดคุยข่าว สายล่า ขอปรับเปลี่ยนการ ดำเนินการช่อง สายล่าขอบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้รู้นะครับช่วง ไตเติ้ลเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าจะขอยกเลิกนะครับเพราะว่ามัน พื้นที่ในการทำคลิปการเก็บข้อมูลของสายล่ามันเต็มมันอัปโหลดช้า สายล่าก็ขอตัดส่วนนั้นออกไปก็คงไม่เป็นไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นเนื้อหาเดิมๆเกี่ยวกับ พลังงานอันวิเศษของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ ไปทำการ ทำงานไปทำการแสดงที่ไหนเราก็จะเห็นภาพแบบนี้อยู่เป็นประจำ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอะไรที่ ทุกคนถือว่าเขายอมรับเขาศรัทธาเขามีความเชื่อ สายล่าจะพูดหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าการพูดคุยคลิปข่าวของสายล่าส่วนมากจะเป็นการพูดที่มีอะไรที่เป็นพลังงานวิเศษที่อยู่รอบกายตัวของน้องนี่แหละครับเป็นอะไรที่เรา หาเท่าไหร่หาไม่เจอแต่เราเห็นอยู่ทุกวันภาพเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับ การรับฟังรับชมของสายล่าก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คนไหนเชื่อก็เชื่อนะครับ คนไหนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราเชื่อแล้วเรามีความสุขเราเชื่อแล้วเรารู้สึกดีก็จะเหมือนกับคุณแม่ท่านนี้ที่พาหลานมาหาราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรานี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ แฟนคลับ FC พ่อพ่อแม่ของอุ๋งอิ๋ง ก็ได้พาหลานมาอย่างคุณแม่ท่านนี้ หลานไม่สบายเป็นโรคหัวใจตอนแรกว่าจะให้น้องลูบหัวให้แต่ว่าน้องปฏิเสธตรงนั้นเพราะว่าการทำแบบนั้นมัน เขาเรียกว่ามันเป็นการสุ่มเสี่ยงเกินไปถ้าน้องทำมันก็จะเกิดดราม่าขึ้นมาอีกก็จะหาว่าน้อง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่ในที่นะอะไรก็ตามในความคิดของน้องยังไงน้องก็ไม่ทำอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นแบบนั้นน้องเราก็รู้อยู่ว่านิสัยของน้องคือเป็นคนเป็นเด็กมารยาทดีรู้จักที่ต่ำที่สูงถึง น้องผู้ชายที่มาที่เขาไปบนบานศาลกล่าวไว้แล้วเขาดีขึ้นเขาเป็นเด็กกว่าอุ๋งอิ๋งแต่อุ๋งอิ๋งก็ไม่ทำสิ่งนั้นแน่นอนเพราะนี่แหละครับเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของ คนที่เขามีบุญญาธิการสูงเขาจะไม่ทำอะไรที่ มันดูแล้วเป็นการ เปรียบชั้นกันอะไรประมาณนี้น้องไม่ทำน้องบอกว่าน้องให้จับมือได้ไม่เป็นไรแต่ให้ลูบหัวน้องทำไม่ได้นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากพลังงานวิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่าง น้องจะทำในสิ่งที่ ตัวเองทำได้เราเห็นภาพแบบนี้แล้ว ก็สุดยอดและที่สำคัญเลยที่คุณแม่ท่านนี้พูดออกมานี่เล่นเอาสายล่าขนลุกนี่นะครับ พอพูดมาเรื่องนี้สายล่าขนลุกจริงๆ คุณแม่ท่านนี้บอกว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนวิเศษ น้องเป็นนางฟ้าเทวดาน้อย แม่พูดทิ้งท้ายว่าพูดแล้วก็จะร้องไห้นี่แหละครับ ทุกคนเขาเกิดความเชื่อ มันถึงมีภาพเหตุการณ์แบบนี้ สายล่าถึงบอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ในตัวของน้องพลังงานอันวิเศษพลังงานที่เรามองไม่เห็น มีแต่เรามองไม่เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่เขาเดือดร้อนมาเขาหาที่พึ่งทางใจ หาที่พึ่งทางกาย สิ่งไหนที่เขารักเขาศรัทธาเขาได้ยินก็เหมือนคุณแม่ท่านนี้แหละเขาก็คงได้ยินเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานวิเศษของหญิง เขาก็พาหลานเข้ามาสัมผัส เขา บนบานศาลกล่าวถึงขั้นว่าเด็กคนนี้เป็นโรคหัวใจอาการนี่ ดีขึ้นมาแบบทันตาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำความสำเร็จเขาก็มาหาอุ๋งอิ๋งอยู่ที่ทำการแสดงนี่แหละครับมีทุกที่ มีทุกแห่งและมีทุกหนที่อุ๋งอิ๋งไปทำการแสดง สายล่านี่ เป็นคนที่ชอบติดตามเกี่ยวกับเรื่องพลังงานพิเศษ เป็นคนที่ ชอบค้นหา ส่วนตัวแล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ 80% ในส่วนตัว ที่ยังไม่ทันพูดคุยข่าวเกี่ยวกับเรื่องมหัศจรรย์ของหญิงปกติสายล่าก็จะเชื่ออยู่ 80% สายล่าจะเชื่อในสิ่งที่สายล่าเชื่อ สายล่าจะเชื่อในสิ่งที่สายล่าได้สัมผัสมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่เราจะหยิบอะไรขึ้นมาพูดมันต้องเจอกับตัวเอง อย่างของอุ๋งอิ๋งสายล่าก็บอกแล้วว่าสายล่าเจอ สายล่าได้สัมผัส สายล่าจึงกล้าพูดว่าพลังงานวิเศษของน้องที่อยู่รอบกายน้องมีจริง มันเป็นอะไรที่ สายล่าอยากให้เห็นคนอยากให้ทุกคนได้สัมผัสในจุดนั้น แต่ก่อนสัมผัส สายล่าเชื่อนะครับว่าจิตใจอันบริสุทธิ์ระหว่างจิตใจเรากับจิตใจน้องมันต้องสัมพันธ์กันด้วยไม่ใช่ว่าเรามีอคติแล้วเราอยากได้พลังงานอันวิเศษของน้องมาช่วย ถ้าใจเรามีอคติเป็นทุนเดิมแล้วทำอะไรลงไปมันก็ไม่สำเร็จ ก่อนอื่นเราต้องชำระล้างจิตใจของเราให้มันสะอาด รักน้องแบบจริงใจไม่ใช่ว่าเสริมเติมแต่งเพื่ออยากได้สิ่งนั้นเพื่อสมหวังอย่างนั้นไม่ใช่อันอย่างนั้นไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนรักเราต้องเริ่มรัก จากความจริงใจ รักเราต้องเริ่มรักจากใจจากปากของเรา นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วจะรู้เองว่ามันมีจริงครับวันนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากก็มาพูดเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นความมหัศจรรย์ไปทุกที่ก็ยังมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีภาพให้เห็นเราถึงจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงถ้าไม่มีภาพไม่มีเสียงคำพูดทุกคนเขาจะไม่เชื่อ ถึงเห็นภาพแล้วถ้าคนไม่เชื่อเขาก็ว่างมงายอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาไม่ว่ากันครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ